หิวเหลือเกินหิวเหลือเกินหลานๆทั้งสองช่วยไปซื้ออาหารมาให้ลุงกินหน่อยนะ หิวเหลือเกิน
โอ้นี่ไงพี่ฝนคุณลุงเขาบ่นใหญ่เลยอ่ะเขาเดินไม่ได้แล้วดูดิเขาตัวอ้วนขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้ใช่คุณลุงโทรตามหนูมาให้ไปซื้ออาหารเหรอคะแต่ว่าหนูคิดว่านะคุณลุงน่าจะเดินออกไปซื้ออาหารเองบ้างได้แล้วนะแล้วก็เลิกกินได้แล้วลดความอ้วนได้แล้วเนี่ย
อืมพี่ฝนดูดิแอบมีแบบมีเบียร์รูทเบียร์ <laughs> สุกไว้ข้างๆด้วย
โอ้โหดูสิมีน้ำอัดลมมีแฮมเบอร์เกอร์มีอะไรเนี่ยฮอทดอกแล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วย
ตรงนี้มี
oh my god
อีกสองถุง
มีเฟรนช์ฟราย แต่ว่าไม่อิ่มหรอคุณลุงใช่แล้วล่ะฉันกินไม่อิ่มอะต้องการข้าวผัด
จะเอาข้าวผัดอีกเหรอครับ
ต้องการข้าวผัดเอาเป็นว่าเดี๋ยว พี่ฝนกับพี่เอกจะออกไปซื้ออาหารให้คุณลุงเองก็แล้วกันนะคะ
โอเคไปซื้อของให้คุณลุงกันเลยดีกว่า
เอาล่ะพี่เอกพี่ฝนคิดว่าพี่ฝนจะต้องออกไปหาอาหารให้ลุงเพิ่มแล้วล่ะ
ใช่ดูดิลุงแกเดินไม่ไหวแล้วขาก็สั้น
ใช่แล้วก็แบบกินแต่พิซซ่าพี่ฝนคิดว่านะต้องพาลุงออกกำลังกายบ้างแล้วแต่ว่าตอนนี้คุณลุงคงจะหิวมากแล้วล่ะต้องไปหาซื้อของก่อนมาเร็วเวียกเร็ว
ๆเออ พี่เอกก็ว่างั้นแหละ โหอพาร์ตเมนต์ลุงแกนี่ยังไงเนี่ย
โอ้โหข้างหน้ามันมีอะไรนะมันซอสอะไรอ่ะพี่เอก
โอ้ย พี่ฝนพี่เอกวิ่งมาไม่ได้ดูอ่ะพี่เอกตกลงไปอ่ะ
นั่นมันซอสพริกพี่เอกซอสพริกข้างหน้าเป็นซอสพริก
พี่เอกตกลงไปในช่องอะไรไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ
ฮึบโอ้โหสงสัยอพาร์ตเมนต์นี่มันแตกแน่เลยอ่ะเพราะน้ำหนักคุณลุงอ่ะ
น่าจะเป็นไปได้ลุงกินไม่บรรยะบรรยังเลย่
ใช อพาร์ตเมนต์แตกเลยอ่ะแล้วดูดิซอสพริกเต็มไปหมดเลยแย่แล้ว
โอ้โห
ทำไงดีตรงนี้มีตู้กดน้ำเดี๋ยวขอน้ำดื่มหน่อยได้ไหม
น้ำไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ยน้ำตรงเนี้ยไม่ดื่มมาดื่มไม่ได้พี่เอก
ไม่มีตู้เปล่า
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย เราจะตกลงไปไหมเนี่ย
ทำไม เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนค้าง
กระโดดเอ้าหล่น
เฮ้ยไม่หล่นนะเฮ้ย
กระโดดก่อนแล้วก็เดินลงมา
เอาหล่นเฉย หล่นลงมาเฉยเลยอะพี่เอกดูดิ
เอานี่เราอยู่ด้านนอกแล้วนี่เอ้าลุง
นี่เราอยู่ด้านนอกอพาร์ตเมนต์แล้วว่ะ
โอ้ลุงเขาบอกว่าเขาออกมารอด้านนอกต้องนานแล้ว
เอ้า จริงเหรอเอาแล้วลุงออกมาตอนไหน
นี่ไง นั่นน่ะดิเราก็ยังไม่เข้าใจ
โอ้โหลุงออกมาตอนไหนแสดงว่าลุงสามารถเดินได้แล้วใช่ไหม
พี่ฝนดูนี่ดิในมือเขามีแฮมเบอร์เกอร์เพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วอะ
โอ้โหสงสัยลุงจะหิวจัดตอนนี้เราจะต้องออกไปหาอาหารให้ลุงแล้วล่ะ
โอ้โหลุงเดินไม่ไหวแล้วลุงมายังไงเนี่ย
ฮึบ กิ้งมาโอ้โหดูดิแฮมเบอร์เกอร์เพียบเลยอ่ะอันนี้ลุงกินได้หรือเป้ล่าอ่ะ
โอ แฮมเบอร์กแฮมเบอร์ก
ลุงกินได้หรือเปล่าอ่ะน่ากินมากเลยแถมมีเฟรนช์ฟรายด้วยดูดิ
เราจะ เอากลับไปยังไงอะ
ฮึบโอ้โหเฟรนช์ฟรายตรงนี้แบบชิ้นใหญ่มากชิ้นหนามาก
ถือ โห
ฮึบ โอเค เรียบร้อยเฮ้ยเบรกข้างๆมี
อุ้ย
God Mode ด้วยอ่ะ God Mode คืออะไรอ่ะ
เออ
อ๋อเสียตังค์นั่นเอง
เสียตังค์แล้วจะเป็นก๊อตเหรอ
<laughs> เสียตังค์แล้วจะเป็น God ใช่ทุกคนฮึบโอ้โหมันมีกับดักอะไรกันเนี่ยแค่ออกไปซื้อของให้ลุงเนี่ยนะ
ไป โหอันนี้ กงจักร <laughs> พี่ฝน
โอ้โหแย่เลยโอ้โหมีมีด
นี่เรามาเข้าครัวเลยเนี่ยมีมีดด้วย
ด้วยอ่ะ เดี๋ยว
ออมมีดเอาได้ไหม
อ้อมเอาเดินอ้อมเอาข้างหลังได้ไหมเนี่ยเดินได้เนี่ยดูดิพี่เอกพี่ฝนเดินได้แล้ว
แล้วถ้ามีดมันตกลงมาเราจะตายไหม
ใช่ใช่เราต้องตายแน่นอนเลยอ่ะ
เรียบร้อย
พี่เอกดูนี่ดิ เฮ้ยตรงนี้มันมีท่อระบายน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยพี่ฝนตกลงมาแล้ว
พี่เอกตายไปแล้วอะดิ
ตกลงมาข้างใต้ท่อระบายน้ำอ่ะมันมีเหมือนกับว่าโอ้โหน้ำอีโคไลอีกแล้วโอ้โห
ไหนไม่เห็นมีเลยอะ
เราเจอลุงข้างล่างเขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยมันมีน้ำสีเขียวพวกนี้ต้องระวังให้ดีนะแต่พวกเธอตกลงไปแล้วก็มันจะทำให้พวกเธอตัวแตกสลาย
สลาย <laughs> ต้องสแลกสลายด้วยเหรอ
ฮึบฮึบ โอเคเฮ้ยตรงนั้นมีฮอทดอกย่าง
ไป
โอ้พี่เอก มาดูฮอทดอกย่างดิแล้วเราจะไปยังไง
เราฮอทดอกย่างทำไมมาอยู่แถวนี้
พี่ฝนคิดว่าคุณลุงเขาน่าจะกินเพียงพอแล้วนะไม่น่าต้องออกไปซื้อของให้เขาแล้วอ่ะ
เนี่ยเหรออุ้ยมีฮอทดอกมีเบียร์อยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
โอ้โห พี่ฝนดูสิข้างหน้ามันมีฮอทดอกอ่ะอย่างที่พี่ฝนชอบเลยอ่ะจอร์จก็ชอบกินนะฮอทดอกตรงเนี้ยแต่จอร์จระวังให้ดีนะฮอทดอกตรงนี้มันมีพิษ ฮึบ
โอ้มาแล้วจ้า
ฮึบ มันมีพิษ
ไหนมันมีพิษด้วยเหรอ
ใช่มันมีพิษถ้าเรากินเข้าไปอ่ะตัวจะแหลกแตกสลาย
ตัวแหลกแตกสลายแก
ใช่ ฮึบน้ำมีโคลาอีกแล้วระวังฮึบมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ตกลง
รีบไปรีบไปแล้วพี่เอก
เพียกว่า
อากาศเป็นพิษ
มันไม่ใช่น้ำอีโคไลต้องเป็นน้ำย่อยลุงแน่นอน
พี่เอกเร็วเข้าอากาศเป็นพิษด้วย เร็วตีโหดูดิมันมีหยดน้ำลายเขียวๆโอ้โหสงสัยเป็น
เฮ้ย
น้ำลายเอเลี่ยนแน่นอนเลยพี่เอก
ว่าแต่ว่าพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ถึงไหนแล้วอะ
พี่เอกปีนออกมาข้างนอกแล้วอะ
เอาปีนแล้วเหรอ
ไหนอยู่ไหนนี่
พี่ฝนปีนนี่อยู่ ปีนนี่อยู่กับป๋องอะไรก็ไม่รู้
กระป๋องเบียร์เหรอป๋องรูทเบียร์ลุงอ่ะ
ใช่ ฮึบ ฮึบเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนมีเฮ้ยมีคู่แฝดเหรอ
เฮ้ยพี่ฝนมาดิลุงข้างบนน่ะเขา
ไปไหนแล้วอะ
เปลี่ยนเสื้อเหรอเนี่ยลุงเขาเปลี่ยนเสื้อ
ไปไหนแล้วอะ พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ้าวพี่ฝนไปไหนนี่
พี่ฝนอยู่ข้างบน
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนลงมาสิ
เอาลงไปไหนอะ ลงไปไหน
อ้าวเราขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เอาไม่รู้
โดดลงไป
เฮ้ยเฮ้ยให้ลงไปไหนอะ
มันต้องมีทางไปดิ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเนี่ยเขาบอกว่าให้พี่ฝนกระโดดไปทางนู้นอะ
อ้าวงั้นพี่ฝนโดดลงไปเลย
เอาลงไปแล้วเฮ้ย อะไรอะ
อยู่ไหนเนี่ย
ทุกคนไปไหนกันหมดอะเอ้าพี่เอกแล้วทำไมพี่ฝนมาอยู่อะไรที่นี่คนเดียวอะ
เออพี่ฝนต้องมาแล้วแหละพี่เอกรอ
เฮ้ยทำไมพี่ฝนมาอยู่อะไรตรงนี้คนเดียวอะ
ปีนเกินบ่าวเขาให้ขึ้นบันไดกี่ขั้น
เฮ้ยอะไรจริงเหรอเฮ้ย
ไปขั้นไหนไป save ก่อนไป
เฮ้ย
save ตรงนี้ไป
แล้วมันไปได้ไงอะ
เนี่ย save เออ
ดูก่อนโอ้ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยในห้องน้ำ
นี่ นี่อ้าวพี่เอกนึกว่าปากอะไรโอ้โห
เฮ้ย นี่เราอยู่ในห้องน้ำเหรอ
นี่มันชักโครกชัดๆ
ห้องน้ำคุณลุงแบบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่เอกเพิ่งรู้ว่าห้องน้ำบ้านลุงอ่ะ มีฟันด้วยอ่ะดูดิ
หูฟันใหญ่มากเลยอะแล้วแบบเหม็นมาก
โอ้
จะบอกว่าเหม็นสุดๆโห danger
อันนี้อะไรอ่ะ
ซอสพริกร้อนอันตราย
พี่เอกโดดข้ามไม่ได้อ่ะ
ฮึบ ฮึบได้แล้วตรงนี้มีอะไรเนี่ย
ทำไมโดดไม่ได้อ๋อได้แล้วอ๋อมันต้องกระโดดแบบโดดแบบเนี้ยโดดนี
นี่คืออะไรอะ อัน่นี้คืออะไรอะพี่เอก
ไหนอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรคือตรงไหน
วาฟเฟิลอ๋อนี่คือวาฟเฟิล
อ้าวพี่ฝนยุ่งหลังเหรอโอ้พี่เอกสับสน
อยู่หลัง <laughs> พี่ฝนมีหูพี่เอกพี่ฝนมีหู
FOO แล้วก็ D food นะครับ
food อาหารนะดิ
โอ้นี่ save ก่อน
ฮึบ
save ก่อน save ก่อน
save save save
อันนี้คืออะไร
เฮ้ยแล้วนี่ที่นี่ที่ไหนอะพี่เอก
มีควันเฮ้ยหล่น
ที่นี่มันคือที่ไหนอะทุกคน
โอ้
มันคือที่ไหน เฮ้ยแล้วมันจะไปยังไงอะ
มันคืออะไรมีควันควันด้วยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้
อ๋อมันคือห้องน้ำนี่เอง
เอ อโอเคผ่านเฮ้ยมีน้องเป็ด
มันคือห้องน้ำอ่ะ
มันคือน้องเป็ดในอ่างอาบน้ำ
นี่คือที่เป่าผมนี่เอง
ฮึบฮึบเอาละตอนนี้เราอยู่ในอ่างอาบน้ำบ้านคุณลุง
มาแล้วจ้าเอ้า
เฮ้ยแล้วทำไมพี่ฝนตายเลยอะ
ไหนอะ
แย่แล้วพี่ฝนตายไปแล้วทำไงดีอะเราจะไปยังไงอะพี่
เอา รอรอรอมาเร็วมาเร็ว
ฝนแบบยังไงอะอันนี้คือหลอดยาสีฟันเหรอ
ไหนอะ
พี่เอกพี่ฝนสะดุดหลอดยาสีฟันตาย
เออลายาสีฟันประเทศไทยด้วย
เฮ้ยพี่เอกอันนั้นมันชักโครกนี่นา
ไหนอะ
น่ะที่เราผ่านเมื่อกี้เนี่ย
ใช่นั่นไงมีลึงมีลิ้นด้วยอะ
โห มันคือชักโครกเหรอ
เอาพี่เอกเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเป็นซอสมะเขือเทศวัฟเฟิลกับไก่ลงมาเต็มเลยอะ
โห ดูดิ ใช่ โหแล้วไม่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ที่สำคัญตรงนั้นคือลิ้นป่ะเนี่ย
น่าจะใช่นะแสดงว่าชักโครกมันต้องคายของพวกนี้ออกมาแน่นอนเลยอะ
เอานี่เราเรียนมาต้องนานเพิ่งรู้ว่าชักโครกเป็นสิ่งมีชีวิต
โห
เอามา
มีฟันด้วย
พี่ฝนมีแปรงตรงนี้สีแดง
เฮ้ยเพื่อนบอกว่าใช้สีแดงตรงนี้แล้วแบบ จะสามารถข้ามไปได้แสดงว่าแปรงฟันด้วยสีแดงแล้วจะแบบฟันขาวสดชื่นแน่นอน
อ่า จริงเหรออันนี้หวีเสนียดพี่ฝนอีกแล้วเนี่ย
อันนี้อะไรอะหวีเสนียดเหรอ
ทำไมพี่ฝนเอามาทิ้งไว้ตรงนี้เต็มไปหมด
หวีเสนียดอะไรพี่ฝนไม่เคยใช้
ไม่จริงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมา
เฮ้ย
นี่โดดแบบ นี่โอ้โหทีเดียวจบอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นไง
ฮึบฮึบนี่มันอะไรอะโครงกระดูกเหรอ
ไม่น่าใช่นะ
อันนี้อะไรอะโหเป็นสีใสลุงด้วยอะพี่เอกดูดิ
เออพี่เอกว่า
ฮึบ ฮึบ
อพาร์ตเมนต์ลุงนี่มันมั่วไปหมดเลยนะลุง
อพาร์ตเมนต์ลุงนี่มันอะไรอะแสดงว่ามันเป็นแบบพวกเราต้องย่อส่วนลงมาแน่นอนเลยอะ
อืม
อะไรเนี่ยแค่จะลงมาซื้อของกินแค่นี้เนี่ยนะ ฮึบ กลับกลายเป็นว่าเรามาอยู่ในโถชักโครกซะงั้น
โอ้โหแล้วลุงนี่ยังไงเนี่ยเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาโยนลงมาในนี้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตก พี่เอกแล้วพี่ฝนอยู่บนลูกบอลสีเหลืองแล้ว
เออพี่เอกก็ตามมาแล้วเนี่ย
ฮึบ
save
save แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้น่าจะเป็นท่อแอร์อะไรสักอย่าง
พี่ฝนข้างล่างอ่ะเราสามารถกระโดดลงไปได้นะแต่ว่าเราจะกระโดดดีหรอดีสิพี่ฝนกระโดดลงไปเลยเพื่อนๆก็ลงไปแล้วกลาๆหน่อยโอเคจอร์จพี่ฝนจะกระโดดแล้วนะ
เอ้ย โธ่ เอาไปพี่เอกตัดเข้า
ฮึบ
cutscene อีกแล้ว
มาแล้ว
save ก่อน save ก่อน
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ my god เราจะต้องหาทางออกจากที่นี่อีกแล้วเหรอแล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะพี่เอก
เดี๋ยวพี่ฝนมาดูนี่
มันคืออะไร
มาดูนี่ดิ
ฮะให้ดูอะไร
ดูลุง เมื่อกี้ลุงอ่ะลุงเขาหนีบของเพิ่มมาอีกหนึ่งอันเห็นป่ะ เออมีฮอทดอกด้วยคราวนี้มีฮอทดอก
นี่ คราวนี้มีฮอทดอก
นี่ลุงยิ่งอยู่ลุงยิ่งกิน
ยิ่งอยู่ยิ่งกินเนี่ยสงสัย
โอ้โหตายแล้ว
ฮึบ
ยิ่งอยู่ยิ่งกินยิ่งกินยิ่งอยู่
ฮึบ ฮึบ ออกแล้วเฮ้ยพี่เอกข้างหน้ามันมีปากคนด้วยอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
ข้างหน้ามีปากคนอะไรก็ไม่รู้
แล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ยพี่เอกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ฮึบพี่ฝนกระโดดข้ามมันนี้มานี่ไง
เฮ้ย
โห
เงินใครทำเงินหล่นเนี่ย
เฮ้ยเราต้องพกเงินไปซื้อของด้วยนะแสดงว่าลุงต้องแบบแอบเม้มเงินไว้แถวนี้แน่นอนเลยอ่ะ
เฮ้ยมันใช่ที่ไหน
โอ้ฮอทดอกอะไรเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์กรีบไปแล้วพวกเรา
เฮ้ยหูเกือบตกเว้ยมีพิซซ่าเอ้ยซะหน่อยเมื่อกี้พี่เอกเห็นเพื่อนออกด้านข้างโอ้โหออกไม่ได้
เฮ้ยมีพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าฮึบ
แหมว่าจะลักไก่ซะหน่อย
พิซซ่านี่ข้างหน้ามีใครอ่ะใครอยู่ในโถชักโครกอ่ะพี่เอกเฮ้ยหมายความว่าเราจะต้องสไลเดอร์เข้าไปข้างในแต่ว่าเราจะต้องสไลด์แบบมี power นะแบบมีพลังนะไม่งั้นเราไม่สามารถเข้าไปในโถชักโครกนั้นได้อะ
อ๋อพี่เอกเข้าใจแต่พี่ฝนไม่ต้องยักไหล่ด้วยก็ได้
ว่าแต่ โหเฮ้ยนี่ไง ต้องสไลด์ลงไปอ่ะโอ้ my god พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อันนั้นก็ลุงอีกลุงหนึ่งหรือเปล่า
ใช่นั่นลุงอีกลุงหนึ่งอ่ะพี่เอกทำไงดีอ่ะ
เอางั้นเราไปดีกว่า
เรา เฮ้ยพี่เอกโหนึกว่าจะไปซะแล้ว
อ้าวเราไม่ไปเหรอ
เราไม่ไปเหรอ
เอาไปสิ ไปสิ
เฮ้ยเรายังไม่ไปเหรอเฮ้ยเราต้องไปแล้วล่ะ
ยังไง ต้องกระโดดเหรอ ไปแล้วโว
ไปแล้วโอ้โห
จะถึงไหมเนี่ย
จะถึง
โอ้โห
โอ้ยนึกว่าไม่ถึง
โอ้โห
โอ้โห
มัน
นึกว่าจะไม่ถึงพี่เอก
พี่ฝน พี่ฝนพี่เอกไม่ถึงเฮ้ย
เอาพี่เอก
ล
เฮ้ยุถึงป่ะ
ง โอ้
ถึงไหมเฮ้ยถึงแล้วพี่เอก
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
โอ้โหเกือบไป
โอ้ my god พี่เอกเราจะต้องพาคุณลุงเขาออกกำลังกายแล้วล่ะ หมายความว่าที่ลุงเขาตามพวกเรามาได้เนี่ยเขาลุกขึ้นยืนได้แล้วอะสิ
โอ้โหก็น่าจะอย่างนั้นน่ะเฮ้ยอะไรวับวาบเข้าไปเมื่อกี้
มีสีใสลุงอยู่อะเมื่อกี้
แสบตามากมาย
ฮึบ
เฮ้ยเกือบไปเกือบไป
อะไรอะ นี่มันน้ำย่อยคุณลุงเหรอ
คุณลุงคนหัวสีน้ำเงินเมื่อกี้เหรอ
น่าจะใช่นะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
โอ้โหแสบตา
มีสีใสลุงมาจากไหน
มีคนขี่ไอ้เนี่ยพรมวิเศษอ่ะ
ขี่พรมวิเศษแล้วเหรอเฮ้ยพรมวิเศษเป็นเรนโบว์ด้วยอะ
อันนี้อะไรเนี่ย กระดูก
นี่โครงกระดูกเหรอ โอ้โหทำไมโครงกระดูกมันยาวขนาดนี้ จะบอกว้ายมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกอันนี้เราอยู่ในท่อส่งตรงอะไรสักอย่างนะซึ่งมันมีกลิ่นน่ะแล้วพี่ฝนอะ ออกมาทุกเช้าเลยจริงๆ
เฮ้ย ลำไส้ใหญ่ของลุงอีกแล้ว
ใช่ อันนี้เราอยู่ในลำไส้ใหญ่ทุกคนเราจะต้องหลบหลี
เดี๋ยว ต้อง
กก้อนนี้
โอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้โหเทคเดียวผ่าน
พี่เอก พี่ฝนหลบหลีกไม่พ้น หลบหลีกลำไส้ใหญ่ของคุณลุงไปไม่พ้นอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมไปไม่ได้อ่ะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะติ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปึ๊บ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 
ดอยู่ในอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่หลบหลีกหลบหลีกนี่จุกจุก จุกจุกขั้นเทพไอ้ มาแล้วเดี๋ยวขอ save ก่อนโอ้ my god นี่ลุงวิ่งตามมาแล้วอ่ะพี่เอก
พี่เอกว่าลุงวาร์ปได้แล้วแหละ
ลุงไม่ได้แบบเดินแล้วล่ะลุงต้อง warp มาแล้วนะลุงก็บอกว่าเราจะต้องรีบออกไปจากที่เนี่ยโดยเร็วที่สุดเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีน้ำขึ้นมา เฮ้ยมันจะมีน้ำขึ้นมาพี่เอกมันเป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้สิ
ต้องรีบไปอ่ะมีโดนัทด้วยหรือว่าเป็นห่วงยาง
อยู่ไหนเนี่ย พี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหน้าแล้ว
โหอุตส่าห์รอ
เร็วเร็วเร็วเข้าเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมตรงนี้แล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รีบไป ฮึบ
เฮ้ยอันนี้อะไรอะกระป๋องอะไรอะกระป๋องกินที
จึ๊บ ฮึบ อึบเอ้ย หล่นจนได้
อยู่ไหนอะ
โอ้โหหล่นลงมาข้างล่างแล้วว่ะทำไงอะ
อุ้ย โหพี่เอกตายอะ
อยู่ไหนอะพี่เอก
พี่เอกตัวแตก
ตัวแตกเหรอ
เออ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฮึบมาแล้ว
มาเร็ว ฮึบชึบนี่
มาแล้วจ้า เย้ save แล้ว
เฮ้ยข้างล่างนี่มันมีไอศครีมด้วยอ่ะดูดิ
พี่เอกมองไม่เห็นไอติมเลย
อ๋อไอศครีมอ่ะ
<laughs> โอเคให้เพื่อนไปก่อน
แต่ว่ามันกินไม่ได้หรอกนะ
อันนี้อะไรอะนมเหรอ
ใช่มันเป็นไอ้นี่ขวดนมอ่ะนมโรงเรียนหรือเปล่า
ไม่ใช่นมโรงเรียนเราเป็นกล่อง ใช่ไหม
เฮ้ย ฮึบ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ฮึบ ฮึบ มาแล้ว ชึบชึบ
โอ้พี่เอกอยู่กับสายป่าน
ชึบ ชึบชึบชึบพี่ฝนกระโดดมาที่นี้แล้วฮอทดอกอันนี้เป็นฮอทดอกที่ลุงเขาหนีบมาแน่นอนเลยอะ
กำลังไปทำไมไปกันเร็วแท้
<laughs> เล่น obby เยอะ
โหพี่เอกโดดตามไม่ทันน่ะ
<laughs> รีบ รีบเร็วพี่เอกเร็ว
มันกี่ด่านเนี่ย50ด่าน
พี่ฝนคอย อยู่นี่
ครบแล้วยัง
50 ด่านแล้วเหรอ
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วยังอะ
เย
เฮ้ยพี่เอกทำไมพี่ฝ้นเข้าไปไม่ได้อะ
save รอเข้าทีละคน
เฮ้ย ทำไมเข้าไปไม่ได้เอาเข้ามาถึงแล้วเหรอ
<laughs> โอ้ต้อง dismiss ด้วยนะครับ
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะ พี่เอก
อ๋อเขาจะบอกว่า
ที่นี่ที่ไหนอะ
ตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วจุดสุดยอดแล้ว
จริงเหรอ
จริง
เราปลดล็อกให้คุณลุงเขาเดินได้แล้วใช่ไหม
รู้สึกว่า
โอ้โห ดีมากเลย
พี่เอกรู้สึกว่าลุงก็ไม่เดินอยู่ดี
โหในที่สุด ลุงก็สามารถเดินได้ดิไม่งั้นเขาจะมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ลุงวาร์ปมาเปล่า
ใช่ไหม พี่ฝนคิดว่าเขาน่าจะเดินมานะดูดิ
นี่ไงเขามีของขวัญให้เราเนี่ยมี jump pad กับมี speed ด้วยอู้วิ่งเร็วอู้กระโดดสูง
ดีใจกับลุงด้วยเดี๋ยวพี่ฝนเอาอันนี้ดีกว่า
แล้วก็อันนี้เลย
นี่อ่ะพี่ฝนเอาสายลุงดีกว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สายลุงอะหยิบไงอะสายลุงอะ
เดินเข้าไปแล้วก็ใช้นี่ไง
เดินเข้าไปแล้วใช้เหรอเอ้ยพี่ฝนได้มาแล้ว
แล้วก็กดใช้นี่ฟุบวู้บินได้แล้วทุกคน
เฮ้ยพี่ฝนบินได้แล้วพี่เอกโอเคในที่สุดพวกเราก็สามารถพาคุณลุงของพวกเรานะคะออกมาข้างนอกบ้านได้แล้วเราไม่ต้องไปซื้อของให้คุณลุงแล้วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
เย้คุณลุงเดินได้แล้วดีใจจังเลยพี่เอก
โอเค